เรานะ เราไม่ได้ไปต่อก็เพราะว่าอ่อนแอ ทำไมเราถึงต้องเกิดมาด้วยนะ ช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิต มันมีความหมายด้วยเหรอ อ๋อ สุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง จบเหตุโดยที่ไม่มีอะไร เป็นชิ้น เป็นอัน เป็นชีวิตที่โคตรเลวร้ายเลยล่ะ ถูกปฏิบัติราวกับเป็นขยะ แล้วก็ต้องตายเหมือนกับ ขยะ อ๋อ
ยอไอ้พวกหนูเสงเคร่งตายไปซะ
Oro ignis dominum eleportet Deum.
ยอสัมบันกระทะ ชิ โจลินไร่เวทเสร็จยังอะ
อีกนิดเดียว
มาเนีย
Fireball
เสร็จไปอีกตัวไงล่ะ skill ของฉัน
เป็นเพราะเวทมนต์ของฉันต่างหากนี่
เอาเถอะถือว่าต่างคนก็ต่างพยายาม
<laughs> นั่นสินะ
นี่อย่ามัวยืดยาดนะตาแกแล้วนะไอตัวเก็บขยะ
ฉันไม่ได้ชื่อไอตัวเก็บขยะชื่อไอต่างหากแล้วเออ
ให้ตายเถอะไม่ได้เรื่องเลยไอตัวถ่วงความเจริญ
ไม่เอาน่าซอยน่าสงสารออก ก็อายเขาต่างกับ high common อย่างเราเป็น low common นะสิ
ขอโทษด้วยครับ พอดีสัมภาระมันหนักนะ
รีบประเมินได้แล้วนะไอ้นักประเมิน
เออครับ ใช่แล้ว อาชีพของเราก็คือนักประเมินระดับ low common ตั้งแต่ที่พวกเราเกิดมา จะได้รับ job จากเทพธิดาแห่งแสงและได้รับ skill จากเทพธิดาแห่งความมืด แม้การขัดเกลา skill จะทำให้ได้รับหลากหลายความสามารถมา แต่ job จะถูกกำหนดมาแบบรุ่นต่อรุ่นไม่มีทางเปลี่ยนไปได้ชั่วชีวิต แล้ว job ดังกล่าวจำแนกทั้งสิ้นออกเป็นสามระดับด้วยกัน ระดับ rare class ที่อยู่จุดสูงสุดนั้นคือพวกอัจฉริยะที่หาได้เพียงหยิบมือเดียวเช่นเศรษฐีหรือกุนซือทหาร รองลงมาอย่าง high common ก็คือแบบซอยกับโจลีน เป็นอาชีพนักรบหรือจอมเวทที่ต่อสู้ได้ แล้วก็ ระดับล่างสุดอย่าง low common คือพวกไม่สันทัดด้านต่อสู้อย่างชาวนาหรือนักประเมิน จ็อบจะถ่ายทอดทางพันธุกรรม คนส่วนใหญ่เลยมักจะได้รับการถ่ายทอดจากบุพการี แต่ว่าพ่อแม่ของฉันได้ด่วนจากไปซะก่อน เลยไม่สามารถสืบทอดกิจการครอบครัวได้ เพราะฉะนั้น ฉันจึงได้เลือกอีกสายหนึ่งของ Common Class คือมุ่งเป้าเป็นนักผจญภัยยังไงล่ะ ใฝ่ฝันว่าจะได้เงินมาเป็นกอบกำในคราวเดียว แต่ว่า ประเมิน ระดับความหายากคือ F เป็นแรงต่ำสุด แต่ส่วนฟันหน้าระดับ D แรงเลย เอ้ย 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 ไม่เคยยื่นเลยฮะ
เอ้ยจะทำถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยฮะ
เออพอดีว่าศพมันเริ่มแข็งตัวแล้วนะสิ เออคือพอพอจะช่วยง้างปากเอาไว้ให้หน่อยได้ไหมครับ
หาทำไมฉันจะต้องเอามือไปโดนไอ้หนูโสโครกนี่ด้วยล่ะฮะ
การจับขยะเนี่ยนะ ก็คืองานของคนเก็บขยะนะอายคุง
โอ้ยไอ้ตัวเก็บขยะนี่
เอ้ย
สายตาแบบนั้นมันหมายความว่ายังไง
ว่าก็ว่าเถอะ เราอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตเพื่อรักษาความปลอดภัยให้อายคุงเลยนะ อายคุงที่เอาแต่เหม่อลอยไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คิดว่าต้องสำนึกในบุญคุณของพวกเราสักหน่อยนะ
ขอโทษด้วย จริงๆครับ โลกนี้นะหาความเท่าเทียมไม่ได้
ใช่แล้วใช่แล้ว การคุ้ยหาขยะแบบนั้นแหละ คืองานของพวก low common อย่างอายคุงใช่ไหมล่ะ อีน่าขยะแขยงอะโสโครกขนาดนั้นยังล้วงมือได้อีกนะ เหม็นขดโคตร
นักประเมินเนี่ยคืออาชีพขยะชัดๆเลยเพราะถ้าไม่ลากศพนี่ไปถึงกิลโดยตรงก็ประเมินด้วยอุปกรณ์เวทมนต์ไม่ได้ด้วยนี่นะ
อย่างที่พวกนั้นพูดเลย สิ่งที่เราทำได้ คือหาวัตถุดิบจาก monster และชำแหละออกมา ไม่ต่างจากการคุ้ยขยะ
ที่อุตส่าห์เอาคนอย่างแกเข้ามาอยู่ในปาร์ตี้ด้วยนะก็เพราะไม่อยากเอาศพเหม็นโชนี่ใส่ใน magic bag ของฉันไงเล่า ในเมื่อรู้ตัวแล้วก็ตั้งใจทำงานซะเพราะคนเก็บขยะ
จริงด้วยจริงด้วยซาบซึ้งไว้ซะนะเพราะคนเก็บขยะ
เอ้าต้องรีบเดินต่อแล้วนะ
อ่าครับ ถึงแม้จะโดนปฏิบัติแบบนี้ ถึงจะคุ้ยขยะหรือทำอะไรก็ยอม เพราะยังไงก็มีแต่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ ทุกอย่าง เป็นความผิดของจ๊อบ
ขอโทษแล้วกันฉันล้ำเส้นเกินไป
โอ้ลองดูนั่นสิ ลักกี้เจอซากศพ Hellhound ด้วย เฮ้ยตัวเก็บขยะ มาเก็บวัตถุดิบไปซะ
เออเออเออคือว่ามันไม่แปลกไปหน่อยเหรอครับ จากข้อมูลของกิลนี้คือ monster ที่ไม่มีใน dungeon นี้นะครับ
เฮ้ยหนวกหูชะมัด ถ้าว่างมากพอจะต่อปากต่อคำก็รีบไปทำงานซะไป
ได้ครับ
ถือว่า lucky จริง ๆ นะ วัตถุดิบจาก Hellhound เนี่ยขายได้ราคาสูงใช่ไหมล่ะ
อ่าเหมือนจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ต้องกลับไปดื่มฉลองหน่อยหลังจากนั้นก็หาสักห้องเช่าแล้วก็นะ
ไม่เอาสิแหมซอยนี่แหละก็
นะ นะ
ประเมิน ระดับความหายากคือ B rank
โรเบิร์ตชอบอ่านหนังสือแบบนี้
เฮ้ยตรงนั้นก็มีด้วยเหมือนกันน่ะ
จริงด้วยล่ะ
ไอ้รีบมาเก็บไปเร็ว
ว่าแล้วยังไงนี่มันก็แปลกครับ
ฮะ
แผนที่ที่รับมาจากทางกิลเขียนว่าจุดนี้มันเป็นทางตรงนะครับ
งั้นแสดงว่าแผนที่มันผิดแล้วนะสิอย่ามาสำออยด้วยเรื่องหยุมหยิมแค่นี้สิน่ารำคาญ
แต่แต่ว่า ดูยังไงถอยกลับไปก็จะดีกว่านะครับจริงๆนะครับ
อ๋อเหรองั้นแกก็กลับไปคนเดียวสิ แต่ว่าทิ้งกระเป๋านั่นไว้ด้วย มันก็แง่อยู่แล้วเพราะว่าแกกล้าหือกับหัวหน้าอย่างฉันไงงั้นต้องถูกไล่ออกอดเงินค่าจ้างไปก็แล้วกันนะ
อะไรกัน
เอาไงล่ะ จะมามะ หรือว่าจะกลับ
ปาร์ตี้ที่รับอาชีพไร้ประโยชน์แบบฉันไปร่วมด้วยมีอยู่น้อยมาก ในที่สุดก็เจอแหล่งประทังชีพทั้งที ถ้าเกิดเราโดนซอยทิ้งไปตั้งแต่ตอนนี้ มีหวังเรา เข้าเข้าใจแล้วครับ
ไม่มีแหวนแต่งงานที่นิ้ว
จะตามไปครับ ได้โปรดให้ตามไปด้วยเถอะ
พูดงี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ในโลกแห่งนี้ ไม่มีความเท่าเทียม
เฮ้ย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 เอาจริงใช่ไหมเนี่ยนี่มันกองสมบัติเลยนี่หว่า
สุดยอด
ว่าแล้วมันแปลกมากเลยนะครับคุณซอย ที่มีเฮลฮาวจำนวนมากขนาดนี้คิดว่าใครเป็นคนฆ่าพวกมันเหรอครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นนักผจญภัยแบบเดียวกันกับพวกเรา ทำไมถึงไม่เก็บวัตถุดิบ
หนุกหูย
เออ
พลาดอยู่ได้
คือ คือคุณคุณซอยนั่นมัน
อ่ะ จะเอา นี่มันหมายความว่ายังไง
โกหกใช่ไหมเนี่ย
ซากศพที่เห็นตลอดมา คือมาจากการกินกันเองในฝูงอย่างนั้นเหรอ
ที่ทำยังไงดีล่ะ ลำพังแค่ฉันกับซอยจะโค่นได้สักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจอแบบนี้ยังไงก็ต้องหนีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าต้องสู้กับจำนวนขนาดนี้ มีอีกกี่ชีวิตก็ไม่พอหรอก
ที่บอกให้หนีเนี่ยทำยังไง
<laughs> โจลีน
อะไรล่ะ
ร่ายเวทเหน็บชา ไปที่ไอ้เจ้าอายซะ
เออ พูดอะไรออกมานะ
อย่างนี้นี่เองสินะ
เออ
อายคุงขอโทษนะ พอดีว่าเขายังไม่อยากตายนะ พาราไร
เออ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 
ระยะเวลาที่เวทสำแดงมันอยู่ไม่นานมากนักหรอกถ้านายดวงดีพอแล้วก็อาจจะหนีรอดก็ได้นะ
เฮ้ย ไอ้พวกหมาโง่ อาหารพวกแกอยู่ตรงนี้แล้วไฟ
พยายามเข้านะ
ขอโทษด้วยนะอาย
อะไรกัน เดี๋ยวก่อนสิ ช่วยด้วย ทุกความเจ็บปวดเลยหายจากความเหน็บชา อีกหน่อยนะ จังหวะนี้นะ ถ้าขืนไม่รีบออกจากตรงนี้ เจ้าพวกนั้น ปิดทางออก มันตั้งใจจะขังฉันไว้ที่นี่เหรอ ไอ้บ้าเอ้ยบัดซบ ทางขาด ไม่จริง มาแล้ว ถ้าเกิด กลับไปก็จะโดนพวกหมารุมกินตาย แต่ถ้าเดินต่อ ก็ต้องตกหน้าผาตาย จะถูกเฮลฮาวกินหรือว่าตกหน้าผา ในเมื่อเธอต้องตายอยู่แล้ว มันผิดเพราะเรา เกิดมาเป็นนักประเมินไร้โชค และเพราะอยากหลุดพ้นจากตรงนี้ก็เลยมาเป็นนักผจญภัยเพื่อจะได้ใช้ชีวิตแท้ๆสุดท้ายแล้วก็โดนคนอย่างไอ้บ้าซอยดูถูก ก้มหัวให้เขาเหยียบย่ำ มีหนำซ้ำถูกทิ้งให้ตาย แม้แต่สู้เองก็ยังทำไม่ได้เป็นแค่นักประเมินไร้ประโยชน์ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องยังไงล่ะ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ มันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ไม่สิ สุดท้ายแล้ว ก็เป็นเราเองที่เอาแต่โทษจ็อบแล้วก็วิ่งหนีไป เอาแต่ตีกรอบขีดจำกัดตัวเองแล้วก็แค่ไม่ยอมลงมือทำ แต่ว่า ตอนนี้มันสายไปแล้ว เรานะ เราไม่ได้ไปต่อก็เพราะว่าอ่อนแอ ทำไมถึงต้องเกิดมาด้วยนะ ช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิต มันมีความหมายด้วยเหรอ อ่า สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง จบเหลงโดยที่ไม่มีอะไร เป็นชิ้นเป็นอัน เป็นชีวิตที่โคตรเลวร้ายเลยล่ะ
เขาก็เลยบ่ได้ถามบัดนี้เขาว่าเขาโทรเบอร์ก็บ่รับโทรแชต
ถูกปฏิบัติราวกับเป็นขยะ แล้วก็ต้องตายเหมือน กับขยะ เออ
ไปฉีดยาให้มันนำ
นี่มันคือฝันเหรอ อ๋อ อ่า มีใครบางคน อ๋อ เออ นี่เรายังมีชีวิตเหรอ แถมบาดแผลก็หายแล้วด้วย ได้ยังไงล่ะ อ๋ออ๋อ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากเลยฮะ อ๋อ น้ำเหรอ ประเมิน หยหยาดแห่งต้นไม้โลกเหรอ ประประเมิน สุดยอด ต้นไม้โลกมีอยู่จริงด้วย เมื่อนานมาแล้วบนโลกนี้ มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ปกติเวทมนต์ที่พวกเราใช้กันอยู่นั้นจะดูดเอามานาที่อยู่ในอากาศเข้ามาและใช้ภายในร่างกายสรรสร้างออกมา สิ่งที่ผลิตมานาที่ว่าก็คือต้นไม้โลก เมื่อสมัยก่อนนานมาแล้วเล่าว่าต้นไม้โลกได้เหี่ยวแห้งเลยไม่มีอยู่อีกต่อไป แต่แม้หลังจากต้นไม้โลกเหี่ยวแห้งไปก็ตามมานาที่ผลิตออกมาอยู่เหรอเหล่านักวิชาการได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามีต้นไม้โลกอื่นอยู่และได้วางโครงสร้างการสำรวจอย่างแต่ว่าจะตามหาได้ที่แห่งไหนบนโลกก็ไม่พบต้นไม้ที่ว่าเลย พอหาไม่เจอก็ไม่ถึงเลยว่าจะมีที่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 ด้วย แกช่วยฉันไว้สินะ ขอบคุณมาก อะไรนะ ช่วยฉันเอาไว้สินะ ขอบคุณมาก อะไรนะ คิดไปเองหรอกเหรอ ทั้งที่เป็นในดันเจียนแต่กลับเงียบอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็ ไม่พบวี่แววของ monster เลยฮะ ถ้างั้นก็จากนี้จะเอายังไงดีนะ
พยายามเข้านะ
ขอโทษด้วยนะอาย
ก็ไม่คิดว่าเจ้าพวกนั้นจะไปเรียกคนออกมาช่วยหรอก อีกอย่างที่นี่ก็ไม่มีของกินด้วยสิ ถ้าไหนๆจะต้องหิวตายอยู่แล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกัน ทางออกสินะ ขอบคุณมากจริงๆที่อุตส่าห์ช่วยไว้ รู้สึกซาบซึ้งใจในตัวแกมาก ไปก่อนนะ ไม่มีระบุในแผนที่ งั้นแสดงว่าแม้แต่กิวสำรวจก็ไม่ถึง เป็นพื้นที่ลับแล อาจจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเฮลฮาวอยู่ก็ได้ เฮ้ย ตั้งสติหน่อยสิเรา ถึงแม้จะกลัวก็เถอะ มีแต่ต้องลุยไม่ใช่หรือไง เรา มีแต่ต้องอุปสรรคคราวนี้แหละจะไม่ปิดกั้นขีดจำกัดตัวเราเองอะไรที่ทำได้ก็ทำซะ ผิดคาดที่ไม่เจอ monster เลยฮะ ค่อยยังชั่ว แบบนี้ถ้าเจอทางออกก็น่าจะรอด เหรอ อ้า ยังหูหูของเรา หลุด ประประเมิน S rank ขนาดระดับ B อย่างพวกเฮลฮาวก็แย่แล้ว บ้าเอ้ยถึงจะรู้แรงของอีกฝ่ายไปก็ตาม เราก็ไม่มีพลังพอที่จะไปสู้อยู่ดี ต้องรีบหนีออกจากที่ตรงนี้ อ๋อ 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 ตานี่มัน ไม่ได้การแล้ว เราคือใครกัน
ให้ตายเถอะ เพราะเด็กคนนั้นอ้อนวอนขอร้องมาหรอกนะ งั้นก็ช่วยไม่ได้ ถึงเป็นมนุษย์ก็จะยอมช่วยสักหน่อยก็แล้วกันนะ อย่าได้เข้าใจผิดไปเชียวล่ะ ไอ้หนู
คือใครกัน
เขาใช้เธอที่ผม
อ๋อ ที่นี่มัน อ๋อ ฮะดวงตาแล้วก็แผลมัน
มันพาเทอรี่มาตั้งแต่อายุยังน้อย และตอนนี้เธอก็มาถึงจุดที่
โอ้
เชื่อว่าสักวันหนึ่งชีวิตจะเป็นของเธอเอง
สวยจัง
สลอรี่กับการว่าไม่มีดอกไม้
ยังกับภูตแฟรี่ที่อยู่ในเทพนิยายเลย ทำไมสวยขนาดนี้
บอกว่าที่รับแขกได้แต่พูดมากได้ไม่จะทำงานได้เป็นสองเท่า